สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสอนหว่านแหแบบฟิชจังนะครับผมถามมาเยอะนะครับ มีเวลาก็เลยทำให้ดูกันนะครับผม อันนี้เป็นสูตรของฟิชจังโดยตรงนะครับ นี่เดี๋ยวผมจะใช้ ตัว6ศอก3เซนเป็นตัวสอดนะครับ สำหรับมือใหม่ก็หว่านตามผมได้เลยนะครับ เอาแขนใส่สอดเข้าไปในมืออย่างนี้นะ อันนี้เชือกผมมันยาวนะครับผม เชือกมันยาวผมก็เลยพัน เก็บ <laughs> อันนี้ แล้วตอนที่2เราก็เก็บเชือก เก็บเชือกมาเลย อันนี้เก็บเชือกมา แล้วก็จับใต้หัวนะครับผม ใต้หัว หัวสีดำ เพราะของฟิชจังจะเป็นเชือกดำหัวสีดำแล้วก็โซ่สีดำนะครับ นี่ แล้วก็ขั้นตอนที่3เราก็พับ2ทบ ทบที่1นี่นะทบที่1ทบที่2นี่ แล้วก็ต่อมา เรา แบ่งครึ่งแหนะครับ แบบนี้เห็นไหม แบบนี้นะ แล้วก็ดันขึ้นมาเฉยๆครับ แบมือฝั่งนี้ ดันขึ้นมาเฉย พับขึ้นมา แบบนี้ครับ นี่ แล้วก็นี่ครับระหว่างกลาง เห็นไหมจะมีระหว่างกลางอยู่เราเปิดถุงเพาตรงนี้จับชายโซ่ จับชายโซ่ตรงนี้ เนี่ยระหว่างกลางนะครับจับชายโซ่ แล้วก็มาวางไว้บนนี้ แล้วก็นิ้วโป้งกำไว้ นี่กำไว้ เสร็จ ตัวนี้ มันจะมีข้างๆด้านข้างโซ่ฝั่งนี้ เรารวบนิดนึง คล้ายๆหว่านแบบไทยครับแต่ผมไม่ได้ขึ้นศอก นี่แบบนี้ลักษณะแบบนี้ อย่างนี้คือผมพร้อมหว่านแล้วเดี๋ยวดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ เก็บเชือก แล้วก็จับใต้หัว สีดำ ทบที่1ทบที่2ยิ่งแหยาวยิ่งทบไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็อันนี้ เราแบ่งครึ่ง แบบนี้ แล้วก็ต่อมา ดันขึ้นมาแบบนี้ครับ ปึ๊บ แล้วก็ระหว่างกลางเปิดถุงเพา นี่ระหว่างกลางนี้ เปิดถุงเพาครับ แล้วก็กำไว้นิ้วโป้งกดไว้ แบบนี้ แล้วก็ที่เหลือนี่ก็ ด้านข้างรวบมานิดนึง นี่แบบนี้ เหมือนเดิม ตอนหว่านนี่คือ พยายามแขนตึง แขนฝั่งนี้พยายามตึงนะครับให้ทำท่าแบบนี้ แล้วก็เวลาเหวี่ยงเนี่ยเหวี่ยงแบบนี้เลย เหวี่ยงครับแล้วปล่อยงั้นปล่อยสุดท้ายเดี๋ยวผมทำให้ดู พร้อมหว่านเลยนะครับมาดูกัน แต่ตรงนี้ผมไม่ค่อยมั่นใจนะเพราะผมมาเที่ยว ไม่ <laughs> ค่อยมั่นใจว่าข้างล่างมีตอหรือเปล่า อ่ะมาดู นะ แขนตรงนี้พยายามตึงนะท่านผู้ชมย้ำเลยพยายามตึงไม่ต้องหว่านแรง ดูนะ นะ หนึ่ง สอง สาม เดี๋ยวท่านผู้ชม เราก็ปล่อยลงไปเรื่อยๆ แต่ตรงนี้ผมไม่ปล่อยถึงพื้นนะเพราะว่าข้างล่าง ผมไม่รู้มีตอเปล่า <laughs> ผมดึงเลย <laughs> ดู ถ้ามีปลาก็โดนนะครับปลาที่ว่ายผ่านไปผ่านมา แต่คิดว่าน่าจะไม่มีเพราะว่าปลาน่าจะอยู่บนพื้น
อืม
มีแต่ใบไม้
มันแค่ผิวน้ำ
เนี่ยเราก็ดึงขึ้นมาอย่างนี้เวลาเราปล่อย แหเราก็ปล่อยลงไปเลย นี่แล้วก็เศษใบไม้นี่ดู สมมติว่าใบไม้เป็นปลาแล้วกัน เขย่า ออกเลย นี่ใบไม้เป็นปลา เขย่าออกเลย นะ นี่เห็นไหมง่ายๆเดี๋ยวดูที สูตรนี้ก็คือสูตรของฟิชจังโดยตรงนะครับ พี่ทอมเนี่ยผมก็เป็นคนสอนเขานะ มาก่อนตอนแรกที่เขามาเขาเป็น FC ผม แล้วผมก็สอนเขาหว่าน จนเก่ง <laughs> หลังๆผมไม่ค่อยได้หว่านนะ ให้เพื่อนๆหว่านไป นี่ครับก็ดูอีกครั้ง แบบเร็วๆนะ นี่เก็บเชือกเรียบร้อยแล้วอย่างนี้นะครับ รอบที่หนึ่ง รอบที่สอง แล้วก็ แบ่งครึ่งแห แล้วก็ดันขึ้นมาอย่างนี้พับขึ้นมา เปิดถุงเพา อันนี้ทำเร็วๆหน่อยนะ นี่ครับเราก็รวบหันเราก็รวบฝั่งข้างๆนิดนึงแบบนี้ มีพร้อมมาแล้วดูต่อ ไป ยังไงก็บานครับถ้าชินแล้วนะ อันนี้ผมไม่ปล่อยถึงพื้นนะเพราะน้ำ ข้างล่างเขาบอกว่า มีแบบพวกกิ่งไม้เยอะนะผมตกปลาแล้วมันมีติดกิ่งไม้อยู่ไง
โอเค
นี่ครับ ประมาณนี้ ใครที่เอาสูตรฟิชจัง ไปใช้ก็ขอเครดิตด้วยนะครับถ้าใครลงคลิปนะ สูตรฟิชจังเพราะผมหว่านมาตั้งแต่ปี2017อ่ะ <laughs> นานมากเลยท่านผู้ชม ตั้งแต่ฟิชจังยังไม่ค่อยดังนะ <laughs> โอเคครับเดี๋ยวผมไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ